คุณสมบัติของคนที่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสองได้มีดังนี้ครับ หนึ่ง มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยครับ สอง มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ทำการลงทะเบียนครับ สาม ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนครับ สี่ ไม่ใช่คนที่ลงทะเบียนรอบแรกและถูกตัดสิทธิ์ครับ ต่อไปผมก็แสดงวิธีลงทะเบียนรับสิทธิ์ให้ดูนะครับ ขั้นแรกก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ กดลงไปที่ Google ครับ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ลงไปครับ อ่ะ เจอแล้ว กดเข้าไปครับ ต่อไปก็กดไปที่จำนวนสิทธิ์คงเหลือก่อนครับ ถ้าสิทธิ์ยังเหลืออยู่เราก็ไปต่อไปครับ ถ้าสิทธิ์เหลือศูนย์เราก็จบตรงนี้แหละครับ ต่อไปก็กลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมครับ กดที่แถบสีเหลืองลงทะเบียนรับสิทธิ์ครับ แล้วก็ให้เลือกที่แถบสีแดงสำหรับประชาชนครับ กดเข้าไปเลยครับ ต่อมาเข้าหน้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ แล้วก็เลื่อนมันลงมาลงมา แล้วก็อ่านดูครับ แล้วก็ติ๊กไปที่ยินยอมครับ แล้วก็กดไปที่ยืนยันครับ อ่ะ แล้วก็มาหน้ากรอกข้อมูลครับ ช่องแรกก็คำนำหน้าครับ ก็เลือกไป นาย นาง นางสาว ต่อไปก็ใส่ชื่อครับ โดยไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับ ใส่ชื่อเราไปเลย ต่อมาก็ใส่นามสกุลไปนะครับ ช่องต่อไปก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนครับ ต่อไปก็รหัสด้านหลังบัตรประชาชนครับ ก็ให้สังเกตว่ามันจะมีภาษาอังกฤษนำก่อนครับ อย่าง เอ็ม อี หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเลขต่างๆครับ ต่อไปก็ใส่วันเดือนปีเกิดครับ ก็ไม่ใช่เป็นระบบกรอกนะครับ มันเป็นระบบเลือกเอาครับ สำหรับคนที่มีเฉพาะเดือนหรือปีเกิด เขาก็มีช่องให้เลือกเอานะครับ ต่อไปก็กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือครับ เบอร์ที่ใช้นี้ต้องเป็นเบอร์เดียวกับที่เราจะใช้โหลดแอปเป๋าตังนะครับ ไม่งั้นมันจะวุ่นวาย เสร็จแล้วก็เป็นช่องอีเมลครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ถ้ามีก็ใส่ไป พอถึงตรงนี้ก็กดลงทะเบียนเลยครับ กดเลยครับ พอกดลงทะเบียนแล้วเขาจะให้เราตรวจดูข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ตรวจไปอีกรอบหนึ่ง ถ้ามีแก้ไขก็กดที่แก้ไขข้อมูลครับ ถ้าไม่มีก็กดยืนยันเลยครับ กดเลยครับ หลังจากกดยืนยันแล้วก็จะส่ง โอ ที พี มาที่กล่องข้อความในโทรศัพท์เราครับ แล้วเราก็นำตัวเลข โอ ที พี หก หลักที่ได้มากรอกในช่องที่เขาให้กรอกนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้ายืนยัน โอ ที พี ครับ ทาเด ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้ว แล้วกดตกลงเลยครับ พอถึงตรงนี้ขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ คือการที่เราจะได้สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับว่าเราได้รับสิทธิ์ พอเราได้รับสิทธิ์แล้วเราก็ค่อยไปโหลดแอปเป๋าตังแล้วก็ผูก G Wallet ซึ่งผมก็มีคลิปให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนลงทะเบียนได้สำเร็จนะครับ ส่วนเคล็ดลับก็มี สอง อย่างนะครับ คือ หนึ่ง ให้ไวก็คือไปลงแต่เช้าเลยครับ สอง ก็คือให้เน็ตมันแรง คือเน็ตมือถือของใครไม่ค่อยแรงเนี่ยครับ ก็ไปซื้อโปรเน็ตรายวันมาเติมครับ เน็ตมันจะได้แรงๆ ตอนเราลงทะเบียนมันจะได้ไม่หลุด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและลงทะเบียนทันนะครับ